ครับสวัสดีครับนี่เป็นรายการเซน ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ เราจะไปแบบกระชับนะครับ พระอาจารย์ตั๊กม้อนะครับที่มีชื่อในวัดเส้าหลินนะครับ ท่านมาจากอินเดียครับเป็นเจ้าชายที่อินเดีย วันที่ท่านมาถึงที่จีนเนี่ยท่านเจอกับกษัตริย์เหลียงวูตี้นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ที่นับถือพุทธศาสนามากสร้างวัดจำนวนมากนะครับ มีหลายประโยคครับวันนี้เราคัดมาหนึ่งคำถามครับถามตอบนะครับ ท่านถามท่านอาจารย์ตั๊กม้อว่า ท่านมีโอกาสได้เจอเนี่ยท่านดีใจมาก ท่านถามว่าการที่ท่านนั่งสมาธิมาหลายปีเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสบรรลุธรรมไหม ท่านตั๊กม้อตอบว่า ข้าต้องการ ฝน จานให้กลายเป็นกระจก ถามตอบไม่ตรงคำถามนะครับ พระเจ้าเหลียงวูตี้งงครับ จะเป็นไปได้ยังไง ฝนจานให้เป็นกระจก นั่นเป็นความพยายามที่สูญเปล่า อาจารย์ตั๊กม้อตอบเช่นเดียวกัน นะครับ หาก พระเจ้าเหลียงวูตี้ นั่งสมาธิอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้เข้าใจเลยว่าพุทธะคืออะไร ฌานคืออะไร การปฏิบัติคืออะไร นะครับ กิเลสต่างๆ ความดีความชั่วทั้งหมดเกิดขึ้นที่จิต หากไม่เข้าใจในสิ่งสำคัญตรงนี้ ก็ไม่ต่างอะไรครับกับการฝนจานให้กลายเป็นกระจก นั้นความพยายามนั้นคือความพยายามที่สูญเปล่า เพราะว่าเหตุและผลนั้นมันไม่ใช่ นี่เป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่ เป็นคำถามระหว่างพระเจ้าเหลียงวูตี้และ ปรมาจารย์ตักมอนะครับครับ ฉะนั้นเราจะจบด้วยนะครับคำกล่าวหนึ่งนี่มีคำกล่าวหนึ่งกล่าวว่า ก่อนศึกษาเซน เห็นภูเขาเป็นภูเขา กำลังศึกษาเซน เห็นภูเขาไม่ใช่ภูเขา หลังจากสำเร็จเซน เห็นภูเขาเป็นภูเขา ครับ ติดตามในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ